กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวซอยเนาะ คนขอมานักเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องข้าวซอยนี่นะ โอ้ยเป็นเมนูที่ ล้ำแล้วก็ฝรั่งก็ชอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ได้ ได้กำกินกับข้าวที่ ที่ล้ำและถูกปากฝรั่งพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เอ่อด้านซ้ายเป็นจิ้นด้านขวาเป็นไก่เนอะพ่อแม่พี่น้อง รสชาติมันๆ อืม โอ้ปลอดภัยพี่น้อง โอ้เต็มถาดอ่ะยาก บ่ฮู้หัวจะเริ่ม กินยังก่อนดี อืม อืม ต้องจงแคบหมูไปงั้นละเขนนะ เพราะว่า ถ้าบ่ฮื้อมันกินนะมันจะกวน อืม เข้มข้นประมาณพี่น้อง เผ็ดเค็ม หวานมันมาหมดส้มมะนาว เนี่ยเองดูต่างใส่เครื่องพ่อแม่พี่น้อง ท้องฟ้าปลอดโปร่ง หมดฝนละพ่อแม่พี่น้องต้องบ้านนะ อืมพ่อแม่พี่น้อง ถึงเอ็นถึงจิน ส้มๆ มีแต่เครื่องพ่อแม่พี่น้องอู้ เส้นตรงงัดเอา อืม อืม เข้มข้นป้อแม่ปี้น้อง อืม เปิงใจ๋ผักดองบ้านเฮาป้อแม่ปี้น้อง ตัดเลี่ยนมันได้ดีขนาด ผักดองส้มๆ อืม <laughs> จีนเป็นจีนเอ็นเป็นเอ็นผมมาไปลอง สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เข้มข้นอู้น้ำแห้งหมดละ อืม โอ้ยปลาเกณฑ์แตกแล้วผมมาไปลอง อืม อืม สูตรต้มน่ะ ต้องกินเป็นถาดในปริมาณที่นัก เพราะฉะนั้นรสชาติต้อง จัดจ้านพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เผ็ดในพริกเผา ฮ้อนขอปากเผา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  ส้มมะนาวส้มผักกาดดอง หวานมันพ่อแม่พี่น้องหวานมันเค็มเผ็ดส้มมาครบมาเต็มรสชาติ อืม เผ็ดมาละพ่อแม่พี่น้องฮ้อนขอบปากพาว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  อืม หอมแขกนี่ค่ะจะขุดมาใหม่ๆพ่อแม่พี่น้อง โอ้คิวแอคิวแอง คิวงานงาน เอาละป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย ตึงว่าลำเนาะ ข้าวซอยนี่ก็แล้วแต่คนปรุง ป้อแม่ปี้น้อง แล้วแต่ชอบเนาะ มันจะปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะบีบมะนาวใส่ ใส่พริก ใส่น้ำส้ม ใส่หยัง แล้วแต่ชอบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ต้อมอย่างตี้ต้อมบอก ต้อมกิ๋นในปริมาณตี้นักเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็เลยรสต้องแซ่บ ต้องจัด ต้องเผ็ด ฮ้อนเข้าปากหมดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ถ้าบ่ปรุงเลยนะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าบ่ปรุงเลย รสชาติก็เหมือนแก๋งกะทิ แก๋งประมาณเนี้ยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ ก็ฝรั่งชอบเนาะ ถึงได้รางวัลตี้หนึ่งมาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เอ่อ รบกวนท่านผู้ชมเสิร์ชกำเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ใน Google หรือ YouTube ก็ได้ ต้อมบ่ บ่แน่ใจ๋ว่าได้รางวัลตี้หนึ่งอะหยังเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็โอเคครับผมเนาะ ฝากเอาไว้อ้อมอกอ้อมใจ๋ ข้าวซอยเมนูลำตี้หนึ่งเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ใผกึ๊ดเมนูบ่ออกก็จัดเลยนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวก็หาเอาแคบหมูหื้อเขนกิ๋นสักกำเนาะ มันก็อุ่นว่าอุ่นเตี้ยเนาะ จะใดก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม